แรกที่เดินทางมาถึงหลังจากเมื่อคืนทำการแสดงอยู่
สวัสดีครับพี่น้อง
อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาครับประมาณร้อยยี่สิบกิโลแต่ว่าเดินทางก็ใส่เวลาจักหน่อยเพราะว่าช่วงนี้นะครับช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ถนนหนทางนะครับรถเรือยานพาหนะเริ่มมีการสัญจรอย่างหนาแน่นคับคั่งนะครับแล้วก็มาถึงประมาณช่วงเที่ยงนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับเวทีเครื่องเสียงอุปกรณ์การแสดงระบบเสียงนะครับทดสอบเรียบร้อยพร้อมที่จะทำการแสดงมอบความสุขให้พี่น้องคุณผู้ชมพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อวานเมื่อก่อนอีกการแสดงอยู่ทางเทศบาลตำบลชุมเห็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะปีนี้งานบุรีรัมย์เข้าหลายนะครับทางพุทธไทยสงฆ์คู่เมือง บุญเดือนสามเดือนสี่ ก็สิได้มีโอกาสมาแต่นั่งร่องรู้สึกว่าจะเป็น น่าจะเป็นงานที่สองนะครับตั้งแต่ตั้งวงมาเป็นคณะเจ็ดปีนะครับนี่มาเป็นเดือนที่สองแล้วนะครับ มือว่านมือกรพี่น้องเบิงระเบียบวาทศิลป์นะครับซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยเกิดจากคณะนั้นนะฮะแล้วก็มืออื่นมือฮื้อสามสิบเอ็ดมือเข้าดาวนะครับพบกับหมอลำเพื่อนจากจังหวัดมหาสารคามบ้านเดียวกันกับหมอลำใจเกินร้อยนั่นก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับงานของเรานี่ถือว่าเป็นงานใหญ่หลายขึ้นนะครับงานสิประสบความสำเร็จไปมากหน่อยเพียงไหนนั่นก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องชาวพุทธบริษัทพี่น้องในชุมชนของเรานะครับวัดกับบ้านมือนี้เป็นงานวัดนะพี่น้องชาวบ้านก็ต้องมาซอยมาเบิ่งมาแง่งเป็นหูเป็นตาซอยกันนะครับท่านคณะกรรมการพี่น้องน้องสโนเฮายิ้มแย้มแจ่มใสยิ้มบุญยิ้มใจนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับทำบุญในวันนี้เพื่อสิ่งดีๆสิ่งได้เข้ามาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับหมอลำใจเกินร้อยวันนี้มาพร้อมกับผลิตภัณฑ์บอสแคร์นะฮะวันนี้มีมาฝากมีกิจกรรมอยู่ที่บูธนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะฮะพบกับบอยศิริชัยแล้วก็แจ๊คกี้ผีบอยากพี่น้องผู้ใดอยากไปเห็นอยากไปเห็นตัวจริงหรือไปสัมผัสแบบใกล้ชิดนะครับเจอกันที่บูธกิจกรรมบอสแคร์ตอนนี้พี่น้องสามารถไปเข้าแถวกันไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวสิมีการถ่ายรูปผู้ใดอยากถ่ายรูปผู้ใดเคยเห็นสาวแจ็คกี้แต่อยู่ในเฟซบุ๊กแต่อยู่ใน YouTube
อืม
วันนี้สิได้พบกับตัวจริงเสียงจริง
อืม
นะครับที่บูธกิจกรรมบอสแคร์วันนี้มีบอสแคร์ออร์แกนิกแชมพูนะครับมาฝากพี่น้องก่อนเปิดตัวนะฮะซึ่ง ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับสิเปิดตัววันที่แปดมกราคมที่จะถึงนี้นะฮะมีบอสแคร์ออร์แกนิกแชมพูนะครับแชมพูออร์แกนิกเพื่อคนรักสุขภาพผมพี่น้องผู้ใดมีปัญหานะครับ ผมเสียผมขาดหลุดร่วงนะครับผมบ่แข็งแห้งซึ่ง แน่นอนที่สุดเลยปัญหานั้นเกิดมาจากรากผมนะครับโดยเฉพาะสุภาพสตรีผู้มีลูกแล้วเอิ้นว่าคลอดบุตรแล้วนะครับมีลูกแล้วนะก็จะมีปัญหาเรื่องผมขาดหลุดร่วงเพราะว่าหากผมหรือฮอร์โมนนะครับเพียงแต่ผมก็แข็งแห้งนะครับอีพ่ออีแม่อายุสามสิบห้าหรือสี่สิบปีขึ้นไปนี่เหตุงานเหตุเวียกตากแดดตากลมแน่เจอมลภาวะ
พร้อมแล้วนะคะทุกคนวันนี้ เจอกันที่หน้าบูธแน่นอน กับแจ็คกี้พิตตี้สาวสวย พิตตี้สาวสวย
มลพิษตามท้องถนนหรือมลภาวะ
แชมพู ออร์แกนิกแชมพู
ตาม ให้ตามสวนตากแดดตากลมเจอควันนะครับในเมืองนะเหตุให้ผมฝอยผมเสียผมบ่มีน้ำหนักผมดูบ่ดีเหมือนขาดสารอาหารนะฮะเบิ่งไปแล้วมันก็บ่สดชื่น
บอสแคร์ของเขา
มองไปแล้วอาจสิคือคนบ่สบายนะครับคนมีโรคประจำตัวทั้งทั้งที่แข็งแรงอยู่แต่ว่าขันผมดูบ่ดีเบิ่งแล้วก็คือคนป่วยนี่พี่น้องต้องเฝ้าจัดการนะครับเดี๋ยวบอสแคร์เราจะดูแลนะพี่น้องสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับเป็นแชมพูออร์แกนิกนะครับไม่ต้องใช้ครีมบำรุงผมนะครับบ่ต้องใส่ครีมนวดผมหนึ่งขวดจบที่บอสแคร์ออร์แกนิกแชมพูสามารถใส่ได้ทุกเพศทุกวัยนะฮะเบอร์นี้เอาบอสแคร์มาฝากให้พี่น้องได้ทดลองใส่หนึ่งขวดสามร้อยเก้าสิบบาทมีจำนวนจำกัดเพียงห้าลังเท่านั้นนะครับเพราะว่าเฮาสิเปิดโตวันที่แปดมกราคมนี้จังสิปล่อยหลอดใหญ่แต่ว่าช่วงนี้คาราวานหมอลำใจเกินร้อยไปที่ไหนบอสแคร์จะไปที่นั่นนะครับเอาไปฝากพี่น้องจำนวนจำกัดเพียงห้าลังเท่านั้นมือขึ้นนี่บ่พอนะครับหลายคนบอกว่าสินำมาซื้อบอสแคร์อยู่หม่องนี้ อยู่ หนองสโหนของเฮาฉะนั้นพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับไปสอบถามรายละเอียดได้ที่บูธกิจกรรมเลยนะครับมีน้องๆนะครับคอยดูแลอำนวยความสะดวกพี่น้องแล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวที่สองนะครับบอสแคร์ เคราติน smooth แชมพูนะครับเป็นแชมพูสำหรับคนที่มักเฮ็ดสีคนที่มักรีดผมไดผมเซ็ตผมนะครับ ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะแต่วันนี้ ไม่ได้มีมานะครับพี่น้องรอเจอกันวันที่แปดมกราคมในงานเปิดตัวนะครับแล้วก็บอสแคร์ conditioner smooth นะครับ เคราติน smooth conditioner นะครับอันนี้เป็นครีมบำรุงผมครีมนวดผมอันนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับขวดใหญ่สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับพี่น้องรอสั่งทางออนไลน์หรือจากวันที่แปดเป็นต้นไปนะครับจังสิมีมาประจำการอยู่หน้าเวทีหมอลำใจเกินร้อยวันนี้เรามีตัวเดียวนะครับนั่นก็คือออร์แกนิกแชมพูเป็นแชมพูที่ ได้สารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆไม่ผสมซิลิโคนนะครับสามร้อยมิลลิลิตรราคา สามร้อยเก้าสิบบาทสองขวดเจ็ดร้อยบาทสามขวด หนึ่งพัน บาทพี่น้องสามารถจับมือกันกับคนข้างๆมาซื้อแบบโปรโมชั่นก็ได้นะฮะจะได้ราคาที่ถูกลงนะครับเพราะว่าสามขวดสามร้อยเก้าสิบ สองขวดเจ็ดร้อย สามขวดหนึ่งพันบาทเท่านั้นนะครับเอาไปลองใส่เบอร์ใช้ดีแล้วบอกต่อนะครับใช้หมดแล้วสามารถนะฮะจริงๆแล้วที่ บุรีรัมย์ของเรามีร้านค้าส่งที่มีบูธบอสแคร์อยู่ที่นั่นนะครับ หรือร้านค้าร้านขายผู้ใดเป็นเจ้าของกิจการมีร้านสะดวกซื้อนะครับอยากได้บอสแคร์เข้าไป ขายไปจำหน่ายนะครับก็สามารถติดต่อในราคา dealer ในราคาแบบเอเย่นก็ได้นะครับหากพี่น้องมียอดหลายได้เป็นระดับเอเย่นเดี๋ยวบอยศิริชัยกับสาวแจ็คกี้สิเอาของนะครับเอาผลิตภัณฑ์คุณภาพของเขานี่ไปส่งฮอดร้านของท่านเลยนะครับเดี๋ยวพบกันที่หน้าเวทีที่กิจกรรมบอสแคร์นะครับพี่น้องไปรอบอยศิริชัยหลังแจ็คกี้ผีบ่อยากได้เลยครับ
นะครับพี่น้อง